เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งเดือนแห่งความบ้าคลั่ง กระทั่งสามยอดยุทธหยวนอิง ดวงตายังทอประกายอัศจรรย์ใจ อาการบาดเจ็บไม่ใช่เรื่องเลวร้าย ตรงกันข้ามกับเป็นลางดีมากกว่า เพราะแสดงให้เห็นว่าหลีเหยาผสานรวมกับความทรงจำการต่อสู้อย่างสมบูรณ์ จนถึงขั้นที่จิตวิญญาณเริ่มมีอิทธิพลเหนือเลือดเหนือร่างกายนี่เป็นวิธีการฝึกฝีมือขั้นสูงที่ลี้ลับซับซ้อนอย่างยิ่ง หลังจากทุเลาหายดี ร่างกายจะแข็งแกร่งกว่าก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ความเร็วในการฟื้นตัวของเด็กผู้นี้น่าอัศจรรย์โดยแท้ อีแหลงหลี่เหยา น่าสนใจ น่าสนใจนัก ข้าเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน แต่ไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก ดูเหมือนว่าในฐานะเด็กธรรมดาผู้หนึ่ง แต่สามารถปลุกรากปานได้ด้วยตัวเอง และทะยานขึ้นมาอยู่ในด่านจูจี ภายใน สองสาม ปี แน่นอนว่าย่อมไม่รวบรัดธรรมดา พี่เหยียนขอแสดงความยินดีด้วย ทุ่งร้างใหญ่ของท่านปรากฏยอดอัจฉริยะอีกคนหนึ่งแล้ว ซาเทียนชิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เทพเหล็กไหลเหยียนป้าพยักหน้าเล็กน้อย ดวงตาทอแววยินดีวูบมันถือกำเนิดจากสำนักหมัดปีศาจ ถือเป็นคนของทุ่งร้างใหญ่โดยกำเนิด สำนักหมัดปีศาจเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง มีความสัมพันธ์สนิทแน่นแฟ้งอย่างแยกไม่ออก เจ้าสำนักหลายรุ่นและผู้อาวุโสจำนวนมากของสำนักหมัดปีศาจล้วนจบการศึกษาจากวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง บางคนยังรับหน้าที่เป็นอาจารย์พิเศษของวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงด้วยซ้ำ หลี่เหยาเมื่อถือกำเนิดจากวิทยาลัยการสงครามต้าห่วง ย่อมถือว่าเป็นคนของทุ่งร้างใหญ่เช่นกัน เด็กน้อยผู้นี้เลือกชิ้นส่วนความทรงจำที่ยากที่สุดของตนเป็นอันดับแรก ทั้งยังทำการดูดซับได้อย่างสมบูรณ์แบบ เทพเหล็กไหลเหยียนป้าไหนเลยจะไม่ปิติยินดีได้แม้ว่าภายใต้แรงกดดันอันหนักหน่วงของภพอสูรโลหิต โลกแห่งการบำเพ็ญเพียรกำเนิดสวรรค์ได้ผนึกกำลังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมานานหลายร้อยปี แต่จะอย่างไรเรื่องการประชันขันแข่งเล็กๆน้อยๆยังคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหยียนป้าเมื่อถือกำเนิดจากทุ่งร้างใหญ่ยอมต้องคาดหวังให้ผู้บำเพ็ญตนจากทุ่งร้างใหญ่ยิ่งเก่งกาสามารถก็ยิ่งดีเมื่อเป็นเช่นนี้สำนักหมัดปีศาจก็จะยิ่งมีสิทธิ์มีเสียงและมีหน้ามีตาในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียร ช่วยติดต่อผู้อำนวยการสงไปลีแห่งวิทยาลัยการสงครามต้าห่วงให้แก่ข้า ข้าต้องการปรึกษาหารือกับมันสักเล็กน้อย เรื่องของอีแลงลีเหยาผู้นี้ เทพเหล็กไหลเหยียนปาหันไปสั่งการต่อคนสนิทด้วยซุ้มเสียงเบาต่ำ ดูนั่น เอียนจุนกับผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีขั้นสูง อีกหลายคนก็เข้าสู่สถานะเชื่อมต่อขั้นลึกล้ำเช่นกัน เริ่มมีรอยแผลเกิดขึ้นบนร่างของพวกมันแล้ว ทุกคนคึกคักขึ้นอักโข เริ่มยุ่งวุ่นวายจนมือไม้เป็นระวิงในทันที หากเอ่ยถึงอัจฉริยะ นักตระเวนดวงดาวทั้ง หกสิบเอ็ด คนที่อยู่ที่นี่ ผู้ใดไม่ใช่ยอดอัจฉริยะระดับหนึ่งในล้าน ลีเหยาจะผุดเด่นขึ้นมาในบรรดายอดอัจฉริยะเหล่านี้ได้หรือไม่ ล้วนขึ้นอยู่กับผลการฝึกอบรมของมันในอีกหนึ่งเดือนนับจากนี้แล้ว ภายในความทรงจำการต่อสู้อันดุเดือดของเหยียนป้าสามนาทีได้สิ้นสุดลงแล้ว สัตว์ร้ายภูเขาไฟนอนกองอยู่กับผืน ราวถุงน้ำที่รั่วออกหลังจากถูกแทงทะลุหลายร้อยครั้ง น้ำพิษสีแดงไหลเนืองนองไปทั่วพื้น และเนื่องจากสูญเสียปราณอสูรคุ้มกันร่างกายไปแล้ว พิษร้ายเริ่มกัดกร่อนเลือดเนื้อร่างกายของมันเองอย่างเหี้ยมโหด สัตว์ร้ายภูเขาไฟไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะกรีดร้อง เนิ่นนานหลังจากนั้นค่อยส่งเสียงครวญครางอย่างอ่อนแรงเป็นครั้งสุดท้าย จากช่องว่างเหนือศีรษะของสัตว์อสูรร่างยักษ์ อสูรเลือดสีเงินที่มีเลือนผมสีแดง คืบคลานออกมาอย่างยากเย็น มันก็คือผู้ควบคุมสัตว์ร้ายภูเขาไฟตัวนี้เอง บนส่วนท้องและหน้าอกของมันปรากฏรูกวงขนาดใหญ่ มองเห็นอวัยวะภายในที่ถูกทำลายจนเหลวแหลก มันคล้ายใช้เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายไปจนหมด ดวงตาพลันเบิกค้าง ประกายชีวิตค่อยๆสลายหายไปจนหมดสิ้น เทพเหล็กไหลผู้แกร่งกล้าเกรียงไกรยืนอยู่บนศีรษะของสัตว์ร้ายภูเขาไฟ ทั่วร่างปกคลุมไปด้วยรอยแผลใหญ่น้อยนับไม่ถ้วน เลือดเนื้อถูกพิษร้ายที่มีอุณหภูมิหลายพันองศากัดกร่อน อย่างต่อเนื่อง สร้างความเจ็บปวดอย่างสาหัสสากรรจ์ ทั้งหมดนี้หลี่เหยาล้วนรู้สึกได้เช่นกัน แม้ว่ามันจะมีผิวหนังหนาทนทาน มีเส้นประสาทที่แข็งแกร่ง แต่ยังคงเจ็บปวดจนแทบอยากตาย แต่หลี่เหยาทราบดีว่านี่เป็นช่วงคับขันอันตรายที่สุด หากทนไม่ได้ มันจะต้องถอนตัวออกจากความทรงจำ เท่ากับว่าความพยายามทั้งหมดก่อนหน้านี้ล้วนสูญเปล่าไป มันพยายามหวนนึกถึงทบทวนการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อ เส้นเลือดและเส้นลมปราณของเทพเหล็กไหลเหยียนป้าอย่างระมัดระวัง วิเคราะห์กลยุทธ์การต่อสู้ที่เหยียนป้ากระทำทั้งหมดอย่างละเอียด รวมถึงวิธีการระเบิดพลังทำลายขั้นสูงสุดในแต่ละหมัดที่ต่อยออกไป และวิธีการโคจรพลังปราณผสานกับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อในตอนที่สลายพลังโจมตีอันหนักหน่วงของฝ่ายตรงข้ามแม้ว่าเป็นการต่อสู้เพียงสามนาทีแต่เปรียบเสมือนสารานุกรมที่เต็มไปด้วยวิชาความรู้อันกว้างใหญ่ไพศาลหลีเหยาทุ่มเทสมาธิจิตใจทำการศึกษาวิเคราะห์และเรียนรู้อย่างหิวกระหายไม่ทราบว่าผ่านไปนานเท่าใดหลีเหยาจมอยู่ในภวังค์ความคิดจนกระทั่งพลังจิตสมาธิของมันแทบจะเหือดแห้งจำต้องออกจากโลกแห่งความทรงจำอย่างไม่ยินยอมพร้อมใจจิตสำนึกของมันกลับคืนสู่ส่วนลึกของอาณาจักรสมองต้นไม้แห่งความทรงจำของโอเยียจือยังคงยืนตระหง่านยังโออาชิ้นส่วนความทรงจำทั้งหมดส่องแสงแวววับราวกับใบไม้ทองคำ เรื่องประหลาดชนิดหนึ่งพลันอุบัติขึ้นเห็นลำแสงสีทองหลายสายพุ่งมาจากทุกทิศทุกทางรวมตัวกันบนยอดของต้นไม้ทองคำควบรวมเป็นชิ้นส่วนความทรงจำใหม่อย่างรวดเร็วนั่นก็คือความทรงจำของการต่อสู้เทพเหล็กไหลเยียนป้ากับสัตว์ร้ายภูเขาไฟที่เพิ่งจะชมดูเมื่อครู่นี้ ลีเหยาหัวใจกระตุกวูบตามที่ได้ฟังมาจากเจ้าหน้าที่ของสมาคมดวงดาวลับมีเพียงการใช้อาวุธวิเศษสำหรับการฝึกอบรมจากยุคจักรวรรดิซิงไห่และใช้สมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินมากมายเหลือขนานับจึงจะช่วยให้นักตระเวนดวงดาวสามารถอ่านชิ้นส่วนความทรงจำของหยวนอิงได้อย่างลึกซึ้งและสามารถเข้าสู่โลกแห่งความทรงจำที่เหมือนจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เช่นนั้นความทรงจำก็เป็นได้เพียงความทรงจำเช่นเดียวกับคนธรรมดาหากปราศจากความช่วยเหลือจากอาวุธวิเศษแค่จะเข้าถึงความทรงจำของตัวเองเมื่อไม่กี่ปีก่อนก็แทบเป็นไปไม่ได้แล้วสำหรับคนส่วนใหญ่หลังจากนอนหลับไปหนึ่งคืนก็จะลืมเลือนรายละเอียดจำนวนมากของเมื่อวานไปหมดสิ้น แต่สำหรับหลีเหยาเห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ของมันแตกต่างออกไปหลังจากที่ดวงวิญญาณของโอเยียจือถูกทำลายพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ไพศาลได้ก่อให้เกิดต้นไม้แห่งความทรงจำเหลือทิ้งไว้ในสมองของมันนี่เป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหลีเหยาและเป็นสมบัติลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งเป็นของมันแต่เพียงผู้เดียวหรือว่าต้นไม้แห่งความทรงจำนี้สามารถดูดกลืนชิ้นส่วนความทรงจำอื่นๆได้ด้วยแม้ว่าจะไม่ใช่ความทรงจำของโอเยียจือก็ตาม นั้นใหญ่ไม่ใช่หมายความว่าข้าสามารถใช้ชิ้นส่วนความทรงจำของตัวประหลาดเฒ่าด่านหยวนอิงเหล่านี้ทำการฝึกฝนได้ทุกที่ทุกเวลาหรอกหรือ หลีเหยาตกตะลึงจนอ้าปากค้างสำหรับนักตะเวนดวงดาวคนอื่นๆการปิดด่านฝึกตนชนิดพิเศษในช่วงหนึ่งเดือนนี้อาจจะเป็นคืนวันที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตการบำเพ็ญเพียรของพวกมันเนื่องเพราะในอีกหนึ่งเดือนให้หลังเมื่อปราศจากความช่วยเหลือของอาวุธวิเศษขนาดใหญ่แห่งยุคจักรวรรดิซิงไห่พวกมันจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากความทรงจำของตัวประหลาดเฒ่าด่านหยวนอิงได้อีกต่อไปแต่สำหรับหลีเหยาตราบใดที่มันอ่านความทรงจำเหล่านั้นสำเร็จอย่างสมบูรณ์ก็จะสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีกกี่ครั้งก็ได้ตามใจปรารถนา ข้าตัดสินใจแล้วในหนึ่งเดือนนี้ข้าจะพยายามดูดซับชิ้นส่วนความทรงจำของตัวประหลาดเฒ่าด่านหยวนอิงให้ได้มากที่สุด หลีเหยาลืมตาขึ้นทันทีกลับเข้าควบคุมร่างกายของตนเองในเวลาเดียวกันก็พบเห็นอาการบาดเจ็บบนร่างกายแต่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก เมื่อฝึกซ้อมต่อสู้กับติงหลิงตังมักจะได้รับบาดเจ็บสาหัสปางตายทุกสามวันห้าวันเป็นปกติบางครั้งเมื่ออ่านชิ้นส่วนความทรงจำของโอเยจือจิตวิญญาณก็มักจะดึงประสบการณ์กลับสู่ร่างกายเช่นกันทำให้มันได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงหลายครั้งโดยที่ไม่ได้มีสิ่งใดมากระทบถูกมันคุ้นชินมานานแล้วหลีเหยากระโดดขึ้นจากรังไหมยักษ์ใช้ผ้านุ่มเช็ดตัวลวกๆแล้วเดินไปที่ส่วนหลักของห้องฝึกอบรมการอ่านความทรงจำของตัวประหลาดเฒ่าด่านหยวนอิงเป็นภาระทางจิตใจอย่างสูงสำหรับผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีผู้หนึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะอ่านความทรงจำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวันดังนั้นส่วนหลักของห้องฝึกอบรมส่วนตัวทุกห้องจะเป็นห้องพักที่มีอุปกรณ์ฝึกร่างกายครบครันมีห้องแรงโน้มถ่วงห้องเข้ายานสมาธิและห้องฝึกร่างกายในระหว่างรอการฟื้นฟูพลังจิตใจนักตระเวนดวงดาวสามารถพักผ่อนคลายได้ตามความต้องการ หลีเหยาเดินเข้าไปในห้องแรงโน้มถ่วง นักตระเวนดวงดาวหมายเลขห้าสิบเก้าอาการบาดเจ็บของมันยังไม่ทันทุเราหายดีด้วยซ้ำมันเปิดแรงโน้มถ่วงห้าเท่าไม่ถูกต้องเจ็ดเท่าแรงโน้มถ่วงแปดเท่าฮะเจ้าผู้นี้ไม่เกรงกลัวความเจ็บปวดเลยหรือไรด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสระดับนั้นหากเปลี่ยนเป็นผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีคนอื่นๆอาจจะลุกขึ้นยืนไม่ได้ด้วยซ้ำเกรงว่าต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนอนอยู่ในแคปซูลรักษาเยียวยาเสียก่อนจึงจะพอฝืนเดินได้ แต่เจ้าเด็กน้อยผู้นี้ถึงกับฝึกฝนร่างกายอย่างหนักภายใต้แรงโน้มถ่วงแปดเท่าจริงๆเสียสติชัดๆอัตราการหายใจและการเต้นของหัวใจของมันยังคงสม่ำเสมออย่างยิ่งดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บถึงขั้นกระดูกอกแตกละเอียดจะไม่มีผลอะไรกับมันเลย หลี่เหยาใช้เวลาฝึกฝนเพียงสองชั่วโมงในห้องแรงโน้มถ่วง เมื่อรู้สึกว่าพลังจิตใจเริ่มฟื้นคืนกลับมามากกว่าครึ่ง มันก็รับประทานอาหารพลังงานสูงมื้อใหญ่ จากนั้นพาตัวเองจมลงในรังไหมยักษ์อีกครั้ง คราวนี้มันเลือกชิ้นส่วนความทรงจำใหม่ ยังคงเป็นความทรงจำของเทพเหล็กไหลเหยียนป้า แต่ไม่ใช่ความทรงจำการต่อสู้ ทว่าเป็นความทรงจำของการบำเพ็ญเพียรและแสวงหาการรู้แจ้ง วุบโรคพันบิดเบี้ยว แสงเงากระวัดพัวพันกันที่เบื้องหน้าหลี่เหยาอีกครั้ง จิตสำนึกของมันพุ่งไปยังส่วนลึกที่สุดภายในสมอง ผ่านหลุมดำที่ลึกล้ำสุดอย่างถึง เข้าสู่โลกแห่งความทรงจำใหม่ มันพบว่าตัวเองอยู่ในถ้ำใต้ดินที่มีขนาดใหญ่มาก เห็นซากดึกดำบรรพ์ขนาดใหญ่หลายร้อยชิ้นถูกวางไว้รอบๆ ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นสัตว์ร้ายบรรพกาลจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ไทแรนโนซอรัส จระเข้จักรพรรดิ ฉลามฟันมังกร วานอนขนทอง พญาอสรพิษเก้าเสียน ซากสัตว์ร้ายดึกดำบรรพ์ที่มีความสูงหลายร้อยเมตร แผ่ซ่านรัศมีกลิ่นอายน่าครั่นครามยำเกรง สะกดข่มมนุษย์ที่อยู่ไกลๆ จนดูเล็กกระจ้อยลอยอย่างยิ่ง เทพเหล็กไหลเหยียนป้า นั่งขัดสมาธิอยู่ท่ามกลางซากฟอสซิลทั้งหมดกระแสความคิดจิตศักดิ์สิทธิ์ล่องลอยออกจากร่างราวกับควันไฟ แทรกซ้อนไปตามโครงกระดูก กรงเล็บและฟันเคี้ยว ไหลลังไปทั่วทุกตารางนิ้ว สัมผัสกับสำนึกโบราณอันเย็นเยียบและน่าครั่นขามจากหลายร้อยล้านปีก่อน หลี่เหยาดำดิ่งสู่ห้วงญาณสมาธิ สัมผัสรับรู้ในสิ่งเดียวกันกับเทพเหล็กไหลเหยียนปา ซึมซับความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อย วันเวลาผ่านไป วันแล้ววันเล่าหลี่เหยากลืนกินความทรงจำของตัวประหลาดเฒ่าด่านหยวนอิงชิ้นแล้วชิ้นเล่าราวกับพยัคฆ์หิวโหยไล่ตะครุบเหยื่อท่ามกลางฝูงแกะอ้วนพีจำนวนมาก ในบางครั้งมันเข้าสู่โลกแห่งความทรงจำของเทพเหล็กไหลผู้ไร้เทียมทาน ใช้เพียงมือเปล่าต่อสู้กับศัตรูด้วยพลังต้นกำเนิดที่ฝังอยู่ในส่วนลึกที่สุดของเซลล์ในร่างกายในบางครั้งก็เข้าสู่โลกแห่งความทรงจำเม็ดทราย ซาเทียนชิง สัมผัสรับรู้ถึงโลกแห่งความเร็วที่เหนือขีดจำกัด มันสามารถเข็นฆ่าทุกสิ่งได้ด้วยกิ่งไม้กิ่งเดียว บางครั้งมันก็เข้าสู่โลกแห่งความทรงจำของนักวาดภาพลวงตา เจ็ดความฝันเหมิงเหวยหยาง สัมผัสการต่อสู้ที่ดูสงบแต่อันตรายอย่างยิ่ง ระหว่างปรมาจารย์ทางด้านการต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณยังมีชิ้นส่วนความทรงจำของยอดยุทธด่านหยวนอิงอีกมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งยอดฝีมือเชิงดาบและอาวุธวิเศษอื่นๆ หลี่เหยาย่อมไม่ปล่อยให้หลุดลอดไปได้ หลังจากครึ่งเดือนผ่านไป นักตระเวนดวงดาวส่วนใหญ่ดูดซับความทรงจำการบำเพ็ญเพียรของตัวประหลาดเทาด่านหยวนอิง คนละไม่กี่ชิ้น บางสาม บางห้า ส่วนความทรงจำด้านการต่อสู้ที่แท้จริง ก็ดูดซับได้ไม่เกินคนละหนึ่งหรือสองชิ้นเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้ว ความทรงจำการต่อสู้ของยอดยุทธด่านหยวนอิง ยังคงยิ่งใหญ่เกินไป และมากมายมหาศาลเกินไป ไม่ใช่สิ่งที่พวกมันจะย่อยสลายได้ง่ายๆสำหรับผู้แข็งแกร่งเช่นเอียนจิน มันดูดซับความทรงจำของตัวประหลาดเท่าด่านหยวนอิงได้เพียง ยี่สิบเอ็ด ชิ้น แต่หลีเหยากลืนกินความทรงจำไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบเก้า ชิ้น แม้ว่าจะไม่สามารถย่อยสลายและดูดซับทั้งหมดในคราวเดียว แต่ก็ยังสามารถเก็บชิ้นส่วนความทรงจำเหล่านั้น ไว้บนต้นไม้แห่งความทรงจำของโอเยียจือ รอจนมีเวลาว่าง มันสามารถค่อยๆทำความเข้าใจและฝึกปรือในภายหลัง หนึ่งเดือนต่อมา วันสุดท้ายของการฝึกอบรมพิเศษของเรานักตะเวนดวงดาวทั้งสิบทีมลีเหยาอยู่ในห้องแรงโน้มถ่วง โดยใช้เวลาไม่กี่นาทีสุดท้ายเพื่ออบอุ่นร่างกาย เมื่อเทียบกับหนึ่งเดือนก่อน รูปร่างของมันผอมลง ผิวพรรณซีดเซียวเล็กน้อย กล้ามเนื้อคล้ายหดตัวจนเรียวบางกว่าเดิม ความแข็งแกร่งทั้งหมดถูกฝังลึกลงไปในระดับเซลล์ ดูจากภายนอกคล้ายสุภาพเรียบร้อยอยู่บ้าง ให้กลิ่นอายราวกับบัณฑิตนักศึกษา คล้ายกันนักหลอมสร้างบริสุทธิ์ที่ไม่มีเรี่ยวแรงจะฆ่าไก่แต่ตัวเลขบนหน้าจอควบคุมกับทรยศต่อความสุภาพเรียบร้อยของมันอย่างมาก แรงโน้มถ่วงปัจจุบัน ยี่สิบ เท่าของแรงโน้มถ่วงมาตรฐาน วุบวุบวุบ หลีเหยาดูเหมือนจะยืนนิ่งอยู่ตรงกลางห้องแรงโน้มถ่วง แต่มีเสียงแหวกฝ่าอากาศด้วยความเร็วสูงดังอยู่รอบกายไม่หยุดยั้ง มีเพียงดวงตาผลึกที่ก้าวล้ำที่สุดเท่านั้น จึงสามารถจับภาพการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเป็นพิเศษด้วยอัตราหลายร้อยครั้งต่อวินาทีของมันได้ มันกำลังใช้แดนสังหารหมื่นอสูรเพื่อต่อสู้กับสัตว์อสูรที่มองไม่เห็น ในเวลาเพียงหนึ่งเดือน จากที่เคยติดอยู่ที่ระดับต้นๆ ยามนี้มันฝ่าทะลวงมาถึงระดับที่ สามสิบสาม ของแดนสังหารหมื่นอสูรแล้ว คู่ต่อสู้ของมันไม่ใช่สัตว์อสูรเพียงตัวสองตัวอีกต่อไป แต่เป็นทะเลพิโรธแห่งสัตว์อสูรที่มากมายแทบไร้ที่สิ้นสุด